ครับท่านผู้ชมครับหลังจาก ค่อนข้างจะเครียดกันมาครั้งหนึ่งในช่วงของตอนบ่ายตอนนี้ตอนเย็นก็บรรยากาศก็เริ่มเครียดอีกแล้วนะครับในกลุ่ม E นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของไอร์แลนด์กับซาอุและก็คู่ของเยอรมันกับแคเมรูนถึงแม้ว่าคู่หลังนี้จะเสมอกัน 0-0 แต่บรรยากาศก็ตึงเครียดทีเดียว
ครับ
คู่ของเราไอร์แลนด์นำไปก่อน1-0 รูปเกมของไอร์แลนด์เป็นไงครับวันนี้
ไอร์แลนด์วันนี้มาเป้าหมายก็คือเกมรุกเนี่ยจะพยายามเน้นที่คู่ศูนย์หน้า นะฮะโรบบี้คีนกับ เดเมียนดับ
ครับ
นะฮะเป็นหลักเพราะฉะนั้นบอลเนี่ยก็จะพยายามเซตเข้าไปตรงนั้น
ทำไมเขาถึงเน้นสองคนนั้นเป็นหลัก
เพราะว่าอาจจะคิดว่าคงจะใช้ผมมองสองแง่ว่าอันที่หนึ่งก็คือว่าเหมือนกับแผ้วถางทางก่อน
ครับ
คือใช้วิธีการเจาะทะลุเร็วใช้ความเร็วของคู่หน้า
ครับ
ถ้าไม่ได้เนี่ยครึ่งหลังคงจะเปลี่ยนวิธีการ
ครับเผอิญัได้
น่น เผอิญได้
นะครับเพียงนาทีที่7 เท่านั้นเองครับ
แล้วลูกที่ได้เนี่ยก็คือผมอย่างที่เราคิดกันก็คือว่า ซาอุเนี่ยเสียลูก โยนมาจากด้านข้างแล้วก็โมงหรือว่ายิงอะไรเงี้ย
ตั้งแต่นัดแรกไปเลยนะครับ
ตั้งแต่แพ้เยอรมันมาเพราะฉะนั้นผมว่าหมากอันนี้แมคคาที่คงจะวางไว้ครึ่งหลังแต่เผอิญว่า เป็นเพียงลูกแรกที่โยนก็ได้ประตูเลย
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าการโยนนั้น
ครับ
แต่ต้องชมโรบบี้คีนด้วยว่ายิงได้ค่อนข้างเฉียบขาด
ครับ ลูกนี้ถือว่าลูกเป็นลูกที่ สวยที่สุดลูกหนึ่งของฟุตบอลโลกก็ว่าได้เดี๋ยวเราจะได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้มาดูรูปเกมของซาอุ
ครับ
ผมว่าซาอุนั้นนี้เล่นได้ดีและก็สะดวกมาก
ในช่วงแรกเนี่ยซาอุจะเล่นแบบกลัวเสียก็คือจะลงไปป้องกันในแดนตัวเอง
ครับ
แล้วก็พยายามทิ้งให้เบอร์ 20 อันยามี่เนี่ยข้างหน้า
ครับ
นะแบบไปแบบข้ามมาคนเดียวเลย เพราะฉะนั้นมันก็เวิ้งว้าง พอตอนหลังเนี่ยที่เสียประตูไปแล้วเนี่ย ก็เริ่มเปลี่ยนใหม่มาเล่นในสไตล์ที่ตัวเองถนัดก็คือต่อบอลติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ครับ
กินแดนขึ้นมาแล้วก็ค่อยมาอยู่แถว เขตโทษ
ครับ
แล้วก็ใช้ความคล่องตัวเนี่ยคือฝรั่งนี่ตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่
การที่จะมา
ครับ
โยกไปโยกมาเนี่ยฝรั่งไม่ถนัดแต่ไอร์แลนด์นี่ถ้าลองแบบว่าเปิดบอลแล้ววิ่งแข่ง ยาวๆหรือว่าโยนมงอะไรเงี้ยเขาจะชอบพอมาเจออย่างนี้เราจะสังเกตได้ว่าตอนหลังนี่ซาอุครองบอลได้มากขึ้น
ใช่
ตอนแรกได้แค่ 35% เนี่ยตอนหลังตีตื้นขึ้นมา40กว่าแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็พยายามเอาบอลเข้าไปในป้วนเปี้ยนแถวกรอบเขตโทษ
ครับ
เพื่อที่จะ หลอกล่อเลี้ยงเข้าไปอะไรเงี้ยตอนหลังก็รู้สึกครองบอลเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะฉวัดเฉวียนอยู่เรื่อย ทิศทางการรุกก็เริ่มหลากหลายขึ้น
ครับอย่างนี้แม็กคาที่จะทำไงฮะในครึ่งเวลาหลัง
ก็เป็นปัญหาแล้วว่าผมคิดว่านะฮะว่า
ครับ
ไอร์แลนด์เนี่ย จะต้องใช้วิธีการว่าอย่าให้ซาอุเนี่ยต่อบอลขึ้นมา คือหมายว่าต้องดันตั้งแต่แดนหน้าเลย นะหมายว่าบอลเสียปุ๊บต้องดันไว้เลย
ครับ
แล้วก็ถ้าต่อบอลตรงกลางต้องรีบตัดบอลก่อน ถ้าขืนปล่อยให้มันมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวแถวหน้าเนี่ยผมว่าหวาดเสียวทีเดียว
ถึงแม้ว่าซาอุจะยังไม่ได้แต่
นะ เพราะว่าการที่ขึ้นไป mark ในแดนบนเนี่ยจุดดีก็คือว่า ถ้าตัดบอลได้เนี่ยเป็นรุกเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะตรงนี้คือจุดที่ได้เปรียบอันที่สองคือคู่ต่อสู้ไม่มีโอกาสที่จะรุก
ครับ ครับ
นะฮะแต่ มีข้อแม้ว่าถ้าคู่ต่อสู้เขาอ่านไตออก
อ่า
แล้วสามารถที่จะหลบให้เป็น1เป็น2ขึ้นมา
อ่า
แล้วก็เปิดให้ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นอันตรายเป็นดาบสองคมเหมือนกัน
อ่า
อยู่ที่ตรงนี้ว่า นะฮะแต่ผมคิดว่าตรงนี้ไอร์แลนด์ต้องทำ
ใช่ใช่
คือหมายว่าดัน mark แล้วก็อย่าให้คู่ต่อสู้ดันมาเล่นในพื้นที่หน้าประตูมาก
ครับ ในช่วงปลายๆของครึ่งแรกนี่ก็ปรากฏว่าซาอุบุกเข้ามาถ้าหากว่ายิงเชกิเบนไม่เหนียวนะ
ครับ
มีโอกาสที่จะตีไข่แตกได้เลยเราไปดูเหตุการณ์กันครับในช่วงของ 45 นาทีแรกซาอุกับไอร์แลนด์ครับ ซาอุวันนี้มาในชุดสีขาวแปลกตาเพราะว่าเจอกับไอร์แลนด์เจ้าของ เสื้อสีเขียว เขาแข่งขันมา 2 นัดนะครับซาอุไม่ชนะใครแล้วก็ยิงใครไม่ได้ เสียไปถึง 9 ประตูด้วยกันโดยเฉพาะลูกอันตรายก็คือลูกโยนจากด้านข้าง ในนัดที่เจอกับ เยอรมันนั้นโดนไป 8 ประตูทำให้โคลเซ่ ได้เป็นดาวซันโวไปเลยนะครับเพราะว่าลูกโยนนี่แหละและเดี๋ยววันนี้ซาอุก็จะโดนลูกโยนของ ไอร์แลนด์นะครับซึ่งไม่น่าจะบอกว่าเป็นลูกตั้งใจสักเท่าไหร่นะครับดูจากรูปการ หลังจากบุกตามช่องไปอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ผล เนี่ยนะครับ ไอร์แลนด์ก็พยายามเปลี่ยนแกนด้วยการโยนไปไกลๆทิ้งไปหลังแบ็คแล้วก็ลูกนี้ครับโยนมาฟินนั่นโยนมาแล้วก็ บ๊อบบี้คีนไม่จับเลยครับโอ้โห สัญชาตญาณของจอมยิงประตู improvise ยิงไม่ต้องบรรจงตกแต่งเท่าไหร่นักผู้รักษาประตูโมฮัมหมัดอันดาอิสไม่ทันได้ตั้งตัวและลูกก็ตกข้างๆตัวครับลูกนี้เป็นลูกที่รับยาก
เพราะมันใกล้ตัวเกินไป
ทำ ใกล้ตัวมาก
นะฮะ คุณเทพพิทักษ์เป็นผู้รักษาประตูจะรู้ดีว่าลูกนี้เล่นลำบาก
<laughs> ครับ แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์หลังจากที่ซาอุปรับใจได้ว่าวันนี้พวกเขาไม่มีอะไรจะสูญเสีย
ครับ
นะครับแล้วก็ปรับยุทธวิธีการเล่นให้กลับมาเล่นในลีลาของพวกเขาเองก็ทำให้ไอร์แลนด์นั้นมีปัญหาเหมือนกัน มีปัญหายังไงเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพจากไฮไลท์ของเรา นะครับ นี่นะครับซาอุพยายามที่จะ โยนเข้าไปแล้วก็ตามไปป้วนเปี้ยนตอนนี้สีขาวเยอะขึ้นในเกมรุกไม่ต้องพะวงอยู่ข้างหลังลองยิงไกลบ้างก็มีนะครับ
ก็ใช้หลายวิธีนะฮะว่าถ้าตีโซนไม่เข้าก็ยิงไกล
ชัยชนะนั้นอาจจะลำบากแต่ขอยิงประตูสักลูกหนึ่งก็
เนี่ยไอร์แลนด์ก็ยังเน้นการต่อบอลตามช่องอยู่ทั้งที่เขาได้ประตู
จากลูกโยน
จากลูกโยน
ครับ
ผมบอกว่าแมคคาร์ที่อาจจะกบไตไว้
ไว้ครึ่งหลัง
พูดภาษาโค้ช ไว้ ใกล้ๆอีกที
ใช่และโจทย์อีกข้อหนึ่งก็คือว่าวันนี้ไอร์แลนด์ถ้าจะมั่นอกมั่นใจควรจะเป็น2-0ที่เขาทำได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วการเสียคือผมมองว่าเขาที่เขายังไม่ยังโยนเพราะว่าถ้าเขาก็รู้เหมือนกันว่าซาอุเนี่ยครองบอลเก่ง
ครับ
ถ้า โยนเนี่ยลูกมันจะ 50-50 โอกาสคู่ต่อสู้จะครองบอลเนี่ยก็จะมีมากขึ้นมันก็เหมือนกับเป็นการยื่นอาวุธให้คู่ต่อสู้ด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง
ดู ลูกนี้ครับดูลูกนี้อีกลูกซาอุเกือบจะ จิ้มด้วยปลายเท้าเปลี่ยนทิศทางเข้าไปเหมือนกัน
ลูกนี้การลังเลกันนิดหน่อยระหว่างผู้รักษาประตูกับ กองหลัง
เห็นไหมตามช่องแบบนี้ ผู้เล่นตัวใหญ่ของยุโรปมีปัญหามากเหลือเกิน
ครับ คือพวกฝรั่งเนี่ยเขาเวลาป้องกันเนี่ยเขาจะไม่พยายามเข้าใกล้ชิดเขาจะบีบทางเฉยๆเพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้าคู่ต่อสู้ที่เร็วแล้วก็ใช้วิธีการเคลื่อนไหวลูกบอลที่เปลี่ยนทิศทางเร็วๆเนี่ยจะได้เปรียบมาก ตอนนี้จะเห็นได้ว่าซาอุเนี่ยเริ่ม ครองบอลได้แล้วเปิดเกมขึ้นมาพื้นที่แถวสวัสดิ์เฉวียนแถวนี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่
ครับ ฮันซาฮานี่ครับยิงเป็นแบ็คขวาเท่านั้นนะครับแล้วก็ หลุดทะลุเข้าไปอย่างง่ายดายดูนะครับความสามารถเฉพาะตัวนี่ไม่เป็นรอง แต่ว่าประสบการณ์ ลูกแรกถือว่าเป็นโชคของไอร์แลนด์ด้วยก็ว่าได้นะครับ ซาอุเป็นทีมที่ผ่านเราไปในรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกโซนเอเชียซึ่งมีอยู่10ทีม
ครับ
นะครับก็ได้เป็นตัวแทนของพวกเราไปวันนี้เป็นยังไงครับในฐานะคนเอเชียด้วยกันคิดว่าครึ่งเวลาหลังนี่ ถ้ารูปการเป็นอย่างนี้ซาอุจะได้เฮสักครั้งสองครั้งไหม
คือซาอุเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเขาแผ้วหางทางในตอนช่วงปลายครึ่งแรกเนี่ยได้ดี
ครับ
คนที่จะแก้ปัญหาต้องคือไอร์แลนด์แล้ว เพราะว่า1ต้องเอาประตูด้วย
ครับ
2สถานการณ์ในตอนหลังเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา
ใช่
นะเพราะฉะนั้นผมว่า เราคงได้เห็นไนออนควีนลงมาอีกครั้งหนึ่งของไอร์แลนด์
ถ้านาควินลงมานี่อันตราย
นะเพราะว่านั่นคือหมายว่ายุทธวิธีของเขาจะต้องวางแล้วว่าเอาบอลออกริมเส้นแล้วก็เปิดแม่นๆให้ศูนย์หน้ามงทำประตูหรือว่ามงเช็ดทำทางอย่างที่ไอร์แลนด์ทำมาแล้ว
ครับ นะ
นะนั่นก็เป็นทีเด็ด ขณะที่ซาอุเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ไม่มีจุดอื่นแล้วก็ต้องทำอย่างที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือเอาลูกพยายามเซตบอลไปให้แน่นอนแล้วก็ไปแถวแถวกรอบเขตโทษ
ครับ
แล้วก็ใช้ความสามารถความคล่องตัวเนี่ย เข้าไปทำ
เนาะ
ก็จะมีโอกาส
ครับดูตามรูปการแล้วก็น่าจะมีการยิงประตูกันเกิดขึ้นนะครับในครึ่งเวลาหลังเพราะว่านายอังควินลงมานี่จะทำให้กองหลังของซาอุซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับลูกโด่งเป็นประจำอยู่แล้วนะครับมีปัญหามากยิ่งขึ้นในขณะที่ซาอุก็อาจจะคิดแบบนี้คือว่า8-0เคยแพ้มาแล้ววันนี้ขอยิงประตูสักลูกหนึ่ง
ครับ
ช่วยกันขึ้นไป
ครับ
นะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะยิงประตูทีมไอร์แลนด์ได้นะครับก็เป็น 45 นาทีที่ท้าทายทีมไอร์แลนด์เพราะว่าอีก ส่วนหนึ่งก็จะต้องโทรศัพท์ไปดูสนามโน้นว่า <laughs> ทีมของเยอรมันกับแคเมรูนนั้นเป็นอย่างไรนะครับท่านที่ชื่นชอบการแข่งขันฟุตบอลโลกในคราวนี้นะครับอย่าลืมบริษัทสยามออยล์โปรดักต์จำกัดได้ลิขสิทธิ์
ครับ
VCD แล้วก็วิดีโอเทปนะครับการแข่งขันทุกคู่เลยไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาและก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อาหารครับ ครับเราพักกันสักครู่เดี๋ยวมาชมการแข่งขันกันต่อครับ